สวัสดีครับ วันนี้ดรโมมาพบกับเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนๆคลับ Honda ทุกคนนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบ Honda โดยเฉพาะครับ แล้ววันนี้ก็มาคุยถึงเรื่อง FD2 ที่ผ่านไปตอน 1 วันนี้ก็เข้าสู่ตอนที่ 2 ครับ สนับสนุนโดยครับ ร้านยงเลสซิ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์จาก CG ครับ Toda Racing ขั้นตอน 2 เป็นที่เรียบร้อย นะครับ สังเกตว่า เครื่องเนี่ยจากตอนแรกเรายังไม่ได้ใส่ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราใส่แล้ว อันนี้กรองอากาศมูเก้น นะครับ สายไฟเราจัดใหม่หมดนะครับเนี่ยครับมาเรียบร้อยมากสะอาดมากครับ ฝีมืออู่พี่มากเนี่ยครับแล้วหม้อน้ำครับ ถึงจะเป็นหม้อน้ำมือสองแต่เราทำมาเนี่ยครับ เก็บมาอย่างดี แล้วก็คันนี้มีนี่ด้วย อันนี้มันเป็นของ Honda Access นะ แล้วมันก็เป็นรุ่นแรกด้วยที่เป็น LED นะครับ เดี๋ยวดูเปิดมาแล้วมันเป็นยังไงครับ โคตรเท่เลยครับ ปึ้ง นี่สุดยอด แล้วก็สว่างด้วยนะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเทคโนโลยีใหม่ ครั้งแรกเลยนะครับ ที่เป็น LED จากนั้นมาไฟหน้าซีนอนก็กลายเป็น LED ติดตามมานะครับ แต่ว่ามันจุดเริ่มต้นมาจากชิ้นนี้แหละ อันนี้นะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็มีรูนะครับ เข้าไปในร่องนี้ นะครับ ล็อกอยู่ ของเดิมกับรถ Type R ไม่เหมือนกันนะ เลยต้องซื้อเปลี่ยนนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ก็ของนอกเหมือนกัน ของเดิม นะครับ แต่ว่าที่เรายังไม่ประกอบให้เพื่ออยากให้เพื่อนๆเห็นว่าข้างในนี้เราทำมาเรียบจริงๆนะครับน็อต นะครับ ความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แจ่มมาก เดี๋ยวผมวางก่อนนะ อันนี้ดูครับ เปลี่ยนไม้มาใหม่นะ นี่6 กิโล
เกียร์เข้าอยู่เปล่าโยกก่อนนะ
ปุ๊บ <laughs>
แรงก็เสียบ ว่าไม่ได้เสียบหน้าจอ
โอเค อันนี้เรายังประกอบไม่เสร็จนะอันนี้สายไฟก็คือพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระบบ Navigator เราเอาออกนะแล้วก็ทำสายไฟใหม่นะครับเดี๋ยวเราใช้จอธรรมดานะของ Pioneer อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับรถบ้านเรา สังเกตจากเพดานนะฮะเนี่ยครับใหม่เอี่ยมครับ นะฮะ อันนี้รุ่นนะ มันมีรุ่นแรกเนี่ยพับไม่ได้กับรุ่น2พับได้อันนี้พับได้ นะครับเพราะว่าไฟท้ายรถเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม ถ้ารุ่นแรกไฟกลมเนี่ยบางรุ่นบาง option เนี่ย มันไม่มีซีนอนด้วยแล้วก็ปุ่มนี้จะไม่มีแต่คันนี้มีนะครับ เก็บ แล้วเพื่อนๆครับจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการประกอบประตูครับมาดูเสียงคันนี้ครับ เนี่ยมันต้องอย่างนี้นะครับจำไว้เลยครับเนี่ยครับสูตรเป็นสูตรครับฟังเสียง ต้องแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆน้องๆทำแล้วแบบ มันกึกกึกกักกักหรือว่ามันแน่นเกินไปไม่ได้นะครับการตั้งประตูต้องเป็นแบบนี้ สำหรับอันนี้ให้ความรู้สำหรับผู้ที่ประกอบรถนะแล้วก็ดูฮะระยะขอบประตูเนี่ยมันจะพอดี เพื่อนๆมองฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะระยะมันพอดีฮะ เรามาดูข้างหน้าว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยครับ ระยะมันได้ครับ เนี่ยครับ ระยะมันได้นะครับ เนี่ยระยะมันได้เนี่ยตลอดแนว อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็สติกเกอร์อันนี้เดิมมันจะเป็นสีรถใช่ไหมครับแล้วก็จะมีชุด kit เป็นสติกเกอร์แล้วติดเข้าไปนะครับอันนี้ใหม่หมด อันนี้สำคัญนะราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเพื่อนๆประกอบรถนี่อันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเก่าๆแล้วมันจะด้านแล้วก็แตกลายงา เดี๋ยวเรามาดู ฝาท้ายกันนะกดปุ่ม เปิดฮะ นี่ครับมาดูนี่ครับ อย่างที่เคยบอกนะครับลวดอันนี้มันจะต้องแข็งกว่ารุ่นปกตินะครับ เพราะว่าฝาท้ายมันมีหางและหนักนะครับลวดตัวนี้เปลี่ยนมา เนี่ยครับตัวเนี้ยสำคัญ แล้วก็โดยปกติเนี่ยไอ้ผ้าพิษปิดอันนี้มันจะไม่มีครับของไทอาร์มันจะมี นะครับแล้วก็มีค้ำหลัง ส่วน นี่ครับยางอะไหล่ครับ ครบ นะปั๊มลมนะครับแล้วก็มี นี่ยังไม่แกะออกเลยนะครับยังรัดอยู่เลยของเดิมนะครับมีเขาเรียกว่าตัวน้ำยาใส่เข้าไปครับทำให้ยางที่รั่วเนี่ยมันเต็มก็คือไม่รั่วออกมานะครับแล้วก็อัดลมเข้าไป นะครบอันนี้ครบ นะอันนี้สำคัญเนี่ยชิ้นนี้ นะครับ อันนี้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็เวลาอากาศเข้านี่มันก็จะเข้ามาที่เบรกนะ อันนี้ เฉพาะ Type R มันเป็นรถ รุ่นแรก ๆ เลยนะที่มีอันเนี้ยติดมากับที่ปีกนกนะครับ ในยุคหลังๆเนี่ยหลังจากปี 2008 ไปเนี่ยรถ Type R มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนตัวของผมเนี่ยคือ เจ้า FD2 เนี่ยเป็นรถที่อยู่ระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับมันมีความที่เขาเรียกว่าอะไรครับขนาดมันไม่ใหญ่เกินไปนะครับในคอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยรถที่เป็นรถที่ใช้สำหรับซิ่งอะนะ มันควรจะไม่มีขนาดใหญ่เกินไปคือรถรุ่นนี้ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญคือมันเป็นล้อ 18 ล้อ 18 เนี่ยมันขนาดกำลังดีนะครับมันจะมีเดี๋ยวนี้มี 19 มี 20 21 แต่ในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย 2,000 ซีซีเนี่ยยางเนี่ยขนาด 18 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็เพื่อนๆเรามาดูตรงนี้ครับเนี่ยครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าไงนะครับมันยังมียุคของระหว่างกลางเก่ากลางใหม่คือ rack power มันยังเป็นไฮดรอลิกอยู่ข้อดีของมันคือ เวลาเราขับขี่ครับเราได้ความรู้สึกจากท้องถนนเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะรุ่นใหม่เนี่ยหลังจากนี้แล้วเนี่ยมันเป็น rack ไฟฟ้ากันหมดแล้วการบำรุงรักษาระยะยาวเนี่ยสมมุติว่าเราจะเก็บไว้สัก 20 ปีเนี่ยรถพวกนี้ มันไม่มีการเสียของระบบ EPS ก็คือ rack ไฟฟ้ามันไม่มีเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมเนี่ยก็จะสามารถสะสมแล้วก็ซ่อมรถอันเนี้ย ให้อยู่ในระยะเวลาที่แบบเขาเรียกว่าใช้ยาวนานแล้วก็ซ่อมได้เวลาเราทำสายไฟเนี่ยทำไมสายไฟเนี่ยต้องอยู่ตรงตำแหน่ง มันมีสาเหตุนะครับเพราะว่าสมมุติว่าเราเนี่ยสร้างรถขึ้นมาคันหนึ่งนะครับแล้วก็สายไฟเนี่ยเราทำสั้นที่สุดกระทัดรัดที่สุดนะทำให้ห้องเครื่องโล่งที่สุดแต่เวลาเราขายต่อหรือว่าผ่านมือไปหลายๆมือหลายๆปีเนี่ยช่างคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำแล้วหรืออู่อันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาเขาเรียกว่าอะไร original หรือว่าวิธีการซ่อมได้นึกออกไหมครับว่าในปลั๊กไฟของเขาเนี่ยมันจะมี pin นะครับ pin ที่เสียบอยู่เนี่ยครับเราไปแก้มันจนมันอาจจะดูสวยก็จริงระยะแรกแต่พอเวลาระยะยาวๆปุ๊บเพื่อนๆเนี่ยมีรถคันนี้เกิดอยากขายต่อไปคนที่เอาไปซ่อมเขาก็ซ่อมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงจะต้องทำรถให้มันเป็น original นี่แหละครับคือเหตุผลสำคัญที่ว่ารถยนต์ที่เราทำเนี่ยควรจะทำเป็นเดิมๆการทำเป็นเดิมๆเนี่ยทำให้เรา ดูแลรักษามันระยะยาวได้โดยมีคู่มือของ Honda เป็นที่อ้างอิง ดูความเรียบครับสีนี่ ทำมานี่ เรียบมากนะครับ ให้ดูความ เรียบของสีนะ